เจดีย์ค่ะ ลูกไหล เสียงก็ เสียงก็ไม่รู้จะเป็นยังไง มาร่วมสวดด้วยกันนะคะ บินาสกาเลนะ พุทธังอปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกา อ้าว เสียงดังขึ้น เอา เอฟ ซี จอดไว้ก็ดังขึ้น ลืมผ่อนเสียง เอาใหม่นะคะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมะขเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมะขเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมะขเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาลานิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังควีเมขลังอุทิตโค ราชเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตะขมะ ทัตเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขัตธมติหาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโล ปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุก ทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมัง วิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาทิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโน สุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัเทปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุทธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสธีภาวันตุเต พระคาถามหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันตัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ พระคาถาชินบัญชร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิฏฐิภาคัสมิงสุริ สุริโยวะปภังกโร นิสิโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นรเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชาลันตาสีระเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังบุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตนาติยะสุตกัง อากาเสจัทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานาวารสังยุตตา สัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัชชัมหิ วิหารันตังมหิตเล สทาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จรามิชินะปัญชเลติ คำแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อวิโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจ สุขีอัตนังปริหารามิ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ คำแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด คำแผ่เมตตา คำอุทิศบุญส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัชฌายาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุครูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูปัชฌาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวลีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำกล่าวขออโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำแก่ผู้ใดไว้ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า พ่อแม่บุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ คำอุทิศบุญกุศล ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนาสวดมนต์นี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ เอ้ย เป็นภูมิแพ้ เปิดแอร์หน่อยเดียว มาเลย น้ำมูกมาเป็นใสๆ หายใจไม่ออกเลย เอ้ย เพื่อนๆมาให้กำลังใจไหมเนาะ อันนี้เนาะ พอดีมับ พอดีมับมา พอดีมับมาให้กำลังใจป้า Yuphin ขอบคุณมากๆค่ะ พอดีมับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่เมืองแมนเมืองพ่อแลด้วยค่ะ ขอบคุณพอดีมับด้วยค่ะ สองคน <laughs> พอดีป้า ป้าก็โดนแอร์ พอดีหลานเข้ามาในห้องแล้วหลานเปิดแอร์ พอเข้ามาก็เอาเลย เออ เป็น เป็นน้ำมูกไหลไอจามมาพร้อมกันเลย ต้องล้าง ต้องหาช่างมาล้างแอร์แล้วค่ะ ห้องมันเป็นห้อง ห้องไม่กว้างเท่าไหร่เนาะ ถ้าจะวนเวียนฝุ่น ถ้าจะวนเวียนอยู่ในนี้ ก็เป็นมาหลายวันแล้วค่ะ ต้องกินยาภูมิแพ้แล้ว ต้องหายาภูมิแพ้มากินได้สามวันนะคะ ควบกันเลยกับยานอนหลับ สองอย่าง <laughs> สองอย่างเลย ขอบคุณมากๆค่ะ พอดีมาก ขอบคุณมากๆ อ่า วันนี้ก็ยี่สิบสองนาที วันนี้ป้าถ้าจะไม่ ไม่ถึงชั่วโมงหรอก คงจะได้แค่สามสิบนาทีเนาะ ดูอาการตัวเองแล้วคงจะได้แค่สามสิบนาที เพราะว่ามัน มันคัดจมูกไปหมดเลย มันตันจมูกคัดจมูกไปหมดเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ที่มาให้กำลังใจกัน วันนี้ป้าก็ทำคลิปลงคลิปหนึ่งค่ะ ไม่รู้จะ เอ่อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ ไปเติมกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปเติมกำลังใจให้ป้า Yuphin ด้วย อ่า วิธีทำนาหวานน้ำตมขั้นตอน ขั้นตอนการทำ อ่า ที่ที่ป้า Yuphin ทำอยู่เนาะ อ่า ขั้นตอนการทำนาหวานน้ำ มันเป็นที่เน็ตด้วยเนาะ เป็นที่เน็ตด้วย เน็ตเรามันไม่เสถียรมันอยู่ไกลเนาะ เราไกลข้างบน อ่า ข้างล่างยังหมุน อ่า หายแล้ว อ่า มันก็จะมีอุปสรรคอยู่เนาะ <laughs> นี่ก็ยังหมุนอยู่ ให้มันได้สามสิบนาทีมันจะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมสามสิบนาทีเนี่ย แล้วเวลาเราไลฟ์ยาวๆแล้วมันจะสะดุดไหมยังไม่รู้เลย ไม่ได้เข้าไปดูเลยเนาะ เวลาไลฟ์ยาวๆ อย่าไลฟ์พี่ซึม พี่ซึมไลฟ์ ยังไม่ได้ไปดูเลย พอดีมับมาให้กำลังใจก็ดีใจนะ เข้าไปดู เข้าไปดูช่องบอดี้มับก่อน พอดีมับข้างล่างนี้ เดี๋ยวได้เจ็ดร้อยแล้ว พอดีมับได้เจ็ดร้อยแล้ว ช่องข้างบนป้าก็ให้ไปให้กำลังใจแล้วล่ะ เจ็ดร้อยละ ร้อยแค่ร้อยสี่ ร้อยเก้าสิบสี่วิดีโอเนาะ น้องน้ำฝนเล่นกับข้าวปั้น พี่มาเยี่ยมพี่น้อง พี่รัน พี่รันกำลังขึ้น ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราออกจากห้อง ถ้าเราออกจากห้องมันก็จะหายไปหนึ่งคน เนี่ยหายไปหนึ่งคน กลับเข้ามาก็แสดงว่ามีอยู่สองคนให้กำลังใจสอง สองไลน์เนาะ ให้เมนเมนมึงพ่อแลกับพอดีมับสองคน เดี๋ยวจะเอา เอฟ ซี ไปเติมให้หนึ่ง เอฟ ซี ไปเติม ดูอยู่หนึ่งคน ยี่สิบห้านาที ยี่สิบหกนาที ไม่ได้เข้าไปเที่ยวห้องดูเพื่อนๆเลย ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มแรกนู่น ยิ่งทำยิ่งยิ่งไปไกลเนาะคนเรา ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ รอเวลาเนาะ รอเวลาอีกสามสิบ อ่ะ อีกสามนาทีค่ะ อีกสามนาที เอ๊ะ น้องเอ๋ยนั่นไปไหนเนาะ เครือวัน เครือวันไม่มาหาแม่ หลายวันแล้ว เครือวันนี่ ไปใส่เนาะ ไปใส่เนาะ คือบ่มาหาเนี่ยเนาะ เครือวันนี่ โดนแล้ว จักไปทางไหน เงียบเลย เงียบเลย ไม่มาหากันเลย ไม่ได้จดไว้เนี่ย ไม่ได้จดลายลายนั่นแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่ห้าร้อยสิบ ไม่ได้จด ตั้งแต่ห้าร้อยสิบ เขียนไว้ นี่ห้าร้อยแปดสิบสี่แล้ว ไม่ได้ไปจดตั้งแต่ ตั้งแต่คุณถุงเงินวินเทจมาเนาะ ก็ไม่ได้จดไว้ว่าใครมาบ้าง ก็ก็เรียงเรียงไว้อยู่ เขียนเขียนเรียงไว้ เขียนเรียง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 ไว้จนถึงซิต้าเนาะ จนถึงซิต้า ปุ้มปุ้ยพีพีคซิต้า จดไว้ถึงนี่แล้วก็ไม่ได้ไปจดไปเปิดเข้าไปดูอีกเลย ป้า Yuphin นี่ก็เพื่อนๆเข้ามาน้อยจัง มาให้กำลังใจน้อยมากๆ ไม่มีใครชอบสวดมนต์แล้วก็เบื่อ <laughs> เบื่อการสวดมนต์ เดี๋ยวจะหาไอ้โหลดแอปอันนั้นมาร้องเพลงดีไหม เสียงไม่ดีค่ะ เสียงไม่ค่อยดีก็เลยไม่ไม่ไม่ร้อง ขนาดสวดมนต์ยังสั่นๆเครือๆเนาะ ก็เลยก็เลยไม่ทำค่ะ ทดเวลาหนึ่งนาทีนะคะ ทดเวลาหนึ่งนาที เมื่อวานนี้ได้ได้ถึงสามสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า เน็ตมันหมุนเนาะ เน็ตมันหมุน ก็ ถ้าถ้าอยู่ต่อมันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็เข้าไป เข้าไปตรง YouTube ใหม่เนาะใบไม้บวก เขาก็บอกว่าจะซีม stream ต่อหรือไม่ พินก็เข้าไป stream ต่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าได้เต็มสามสิบหรือเปล่า เนาะ เพราะว่าตอนกลางวันตอนกลางวันเมื่อวานนี้ก็ไลฟ์แบบยาว ค่ะไลฟ์เอาเวลาเนาะยังไม่ได้เข้าไปเช็คดูเลยว่าเวลา ได้เท่าไหร่แล้ว อ่า ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเนาะ เดี๋ยว Yuphin ก็จะลงแล้วอ่าหนึ่งนาที หนึ่งนาทีละ ป้า Yuphin ก็จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณพอดีมับนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่เพิ่มข้อแลด้วย ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ สอง love สาม love กับ เอฟ ซี Yuphin ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆ